ใส่แค้นนะครับใบอ้อยย่อคู่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทตลอดตลอดให้สักก่อนนะครับเนาะนะครับจิบเราจะไปเย็นถ่าสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อเราเบิดเบียเบิดกระบอกนะครับ บ่เป็นว่าสิซื้อให้ได้สิบอกมองไปซื้อสะดอกว่า โอ้ ละนอ ไปอยู่รถแห่สาวน้อยเพชรบันแพงโดนไหล บ่โอเซแคนโดนเถื่อ อ้าวละหาดีแล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุกุปูสันโธโกนาธรรมโนกัสสโปโคตาโม สีอริยเมตไตโย โลนแต่นอพุทโธ จงมาปกมาบางจงมากัง จงมา เหลื่อมหมอลำ ไว้ โอ้ยละนอ นวลนวลเอ้ย ละแม่นว่าเดินาง ละแม่นว่าเดินางมือสิบนิ้วพนมก่อนลองส่องมือสิบนิ้วพนมก่อนลองส่องยกขึ้นมาถือต้องเอาไว้วางเสียงแล้วจึงเลื่อนมาสู่ตอนอกขาพยอมือยกกาบคุณอาจารย์เขาเชิญมาเข่าเทียมกายใหญ่ที่ผมมาล้ำมือนี้ให้ดีแท่สู่อันวายหอดสั้นคุณพระอินทร์พงให้มาสมกับเงินผู้เราไปจางมาเทียมขากระเป็นทางจางต่างสมกับเงินทานจางพระเล่าสารส่วนบุญคุณพระพุทธขอให้มาบังหลังคุณพระธรรม พระสังฆ์ขอให้มาบังหน้าละกันผมเทวาได้มาตุ่มมาตอมมาตอมได้เด้อคุณเอ๋ยยาแต่เด้อล่วงล้ำคุณกับผู้สอนขอจงฮอนที่นั่งหัสไนยามผมไทยส่งเสียงลำเอิงเชิญมาตุ้มซุ่มกันนางเบิงรับบันทึกจากข้าให้เขาเบาว่าดีมาบอกสีไข่ปองของลำมาสู่น้ำปองเราวันนี้ ดีบัดเยียงเสียงลำเสียงโอให้แค้นลงลูกโตสนุกสมเลิงขอเจ้าจึงคุณกูอาหังมานำชักรักษาบุญบืนในคืนนี้ได้มีผมมาแอวผู้ขาขอกราบแล้วจะมีของปลอมได้ผู้ข้าได้มาแอวในงานขอให้ดังตามบ้านม่วนยินทางกายใครต้องต้องสุกถาดินทองพะเลจองสากาสาริกาซอยปองนี่เขายองบาดีแล้วจึงเอิญขอบแม่ธรณีองค์ฤาษีเนาไปอย่าในเรื่องลางมาเทียมขาจะเป็นทางจางปางให้พบดังทั่วฟ้าต้นท่าลำดู เพราะตะโคผู้ประสิทธิ์ประสาทเพราะตะโคผู้ประสิทธิ์ประสาทว่าได้ประมาทครูบาอาจารย์วันนี้ให้สุขสำราญวันนี้ให้สุขสำราญในเสียงหวานหวานฟังแล้วจากใจ อยู่เมืองไทยร่ำลือไปทั่วทินเลียมทอง เมื่อคนมองให้จ้องมองดูโซฟา วันนี้กันออกลีลา วันนี้กันออกลีลาให้เขาเข้ามาเต้นใส่เสียงลำลำจนแจ้งเสียงแห้งคงที่ให้ดีเหมือนอ้อยซอยเสียงต่อยอย่าเห็นย่ำออกเป็นวาทาลีลาเตอหงคือกาเสิร์ชบนบนฟ้าสัทธาจังและแถมเงินนำตึกกระซึมอยู่เรื่อยๆคือนำอ่านสายว่านั่นเด้อกับว่าได้ยกยางยาย ยางยายว่าทานำแท่นจังว่าแฟนเอ่ยแฟนแล่นนำตับบนคนในนี้ให้เห็นดีสู่อย่างผมมาลำมือนี้ให้ดีเธอสู่คนในขันต้นกะสิเอ่ยลำอ่อนให้เขาอ่อนซ้อนป้อนเงินแถมด้วยมวยผมเกิดก็ยืนฟังนางเบิงทั้งเด็กน้องน้อยฟังคอยอย่าเงา โศกเศร้าก็ให้หายโศกา โศกเศร้าก็ให้หายโศกาละให้ลุกขึ้นมาเต้นลำทุกคน วันนี้อย่าคิดถึงความจน วันนี้อย่าคิดถึงความจนละขอให้ทุกคนสนุกเฮฮาสมกับหาย่อมือออกบอกให้พวกเจ้าพี่น้องย่อยองว่าดี ว่าดีและน้ำยองว่าดี สิบนิ้วพวกข้าพระลำบอดันชัยขอกบกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกรูปทุกพระองค์ทางฝ่ายประธานประมุขฝ่ายสงฆ์ตลอดจนข้าราชเฮ็ดแนวใดสีสะอาดสะดวกสบายมีเจ้าคุณผู้นายมาและมาลำเมื่อดีสิได้ลำลำแบบเป็นทางการหากว่าท่านชำนาญสำภูเขาเหตุก่อนสอบแต่ยังอ่อนๆบ่กล้าบ่แข็งพร้อมทั้งการแสดงยังบ่ทันได้เก่งบ่ได้บิ่งคนเอาราคาขอตั้งแต่ศรัทธาไปหามาแวเมื่อดีหมอลำแม่เมื่อดีหมอลำแม่เขาก็ว่าเขาดีให้ย่าพอสักที่ฟังเอาไว้สาก่อนจะลุกตา ฮะนะครับพี่น้องบดีครับผมศิษย์มีพอก็ไม่คู่ปีกับบูต่อมีบาทบูศาสตร์ปัญหาเหลี่ยมพระไล่เป็นธรรมดาของบอลองบอลัมบดีดีอกดีใจนะครับบุญหลายสายเง่าบุญพ่อจอดถึงบดีได้มีโอกาสวาสนาได้มาความบุญความงานทั้งคณะเจ้าภาพของเฮาเจ้าภาพใหญ่ใจดีบดีของพี่เพนนะครับได้สร้างนามกับทั้งบุญนะครับซึ่งนี่นะครับ ตอนนี้เพิ่นบวชไปเหรอ ยังเป็นนาคอยู่เนาะ
บวชเรียบร้อยแล้ว
บวชแล้ว นะครับมีนะครับ พระบุญมีแล้วก็พูดท่องแหลมเป็นบ่ครับ นะครับแล้วก็พระวีรยุทธ์ รินเรื่องนะครับผมแล้วก็พระ พานุนะครับ กินชาเพิ่นได้ อุปสมบทนะครับได้บวชอุทิศส่วนกุศลในครั้งนี้เพื่อที่อุทิศส่วนกุศลไปหา นายดำนะครับเรียนเรื่องและก็นางสอนเรียนเรื่องนายชาญสมรเรียนเรื่องนะครับกองบุญของบักใจมณีเจ้าภาพเพิ่นได้สร้างนามกระทำบุญนะครับเวลาเด็กๆท่านเจ้าภาพให้ทั้งหมอลำเชิญโดยพยานให้นะครับเดี๋ยวจังสีทำพิธีทางคณะเจ้าภาพของเฮากันละกันบัดนี้เนาะเชิญไว้โชคไว้ชัยให้ทางคณะเจ้าภาพของเฮาสาก่อนนะครับบัดนี้ผู้ประสานน้ำกระทำบุญบุญกว่านี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แยกออกได้คือไม่พากาคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มบ่ไปอิ่มท้องเขาคุณผู้บ่กินบัดนี้เจ้าภาพเพิ่นก็ได้สร้างน้ำกระทำบุญ นะครับการเฮ็ดบุญในท่านนี่หมายความว่าจังไดหมายความว่าท่านเขาท่านของท่านน้ำท่านนอนท่านทุกสิ่งทุกอย่างนั่นก็คือการท่านท่านแล้วได้อีหยังเพิ่นว่า ผลพลาสินทาน สิซอยสู่น้ำโย และยามีสัตว์ร้ายมาทำลายโตทาน เทวดาดานดาวมาเยี่ยมมาลำมอง ธรณีในท้องพื้นแผ่นปัตตภีสาธุเด้อ ขอให้เป็นสักขีพ่อแม่ทำในวันนี้ และสุขีนั้นให้มีสุขตลอดทั่วเด้อแม่เด้อทางครอบครัวและลูกเอา สบายบ้างผู้สุข ให้มาบันดลให้เย็นตาจะมาลำโอ้แม่นั้นสิทำหน้าวานกายจะมีแห่งว่าไงพงท่านบ่ลงทุนซื้อท่านบ่ลงทุนซื้อบัตรเบอร์จะได้ลาย เด้อแม่เด้อให้ฝันเห็นเลขสามโตไทย เด้อท่านท่านผู้ท่านและยามสิไปสิมานั้นให้มีผู้เก่งถามเจ้าเด้อท่านมีงัวมีควาย ก็มีแต่โตงามงามยาสิเป็นควายตู มีหลานเหลนก็ให้เป็นคนหูให้ฟังคำของพ่อแม่ ยามเจ้าเฒ่าเจ้าแก่อายุได้ตั้งร้อย ให้หลานหน่อย ได้ พึ่งพา โอ้ยให้หลานหน่อยได้ พึ่งพา โอ้ย เด้อน้องเอ้ย โอ้ ยนี่น้อง สาธุเด้อเจ้าภาพเฮาครับที่ถอดท่านของไปเบิดหลายปันไดซื้อเขาซื้อน้ำซื้อเหล้าซื้อเบียร์เลี้ยงพี่แล้วน้องไปเบิดหลายปันไดก็ขอให้ได้ขึ้นมาเป็นเงินเท่าทวีคูณบ่เด้อเจ้าภาพเฮานะครับขอเสียงปรบมือให้เจ้าภาพใหญ่ของเฮานะพี่น้องครับเจ้าภาพใหญ่ใจดีเจ้าภาพใหญ่ใจศรัทธาเนาะอ่ะทีนี้ไปกลับไปเสียเวลานะครับสีอันเดินยังหาหมองลงกันละกันอาจารย์หมอเข้มอาจารย์หมอมาเฮากันละกันนะ